ในหลวงพระราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตรา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต กรุงเทพ วันนี้ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตรา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงนายเกียรติคุณชาติประเสริฐ ผู้บังคับการวชิราวุธวิทยาลัย รองศาสตราจารย์คุณหญิง วงจันทร์พินัยนิติศาสตร์ นายกสภาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา พร้อมคณะกรรมการจัดงาน และนักศึกษาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าหอประชุมนวมภูมินทร์พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้รองศาสตราจารย์นราพรจันโอชา ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน และกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดงดนตรีออร์เคสตรา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยเพลง Crown Imperial Coronation March Crown Imperial Coronation March ประพันธ์โดยเซอร์วิลเลียมวอลตัน เซอร์วิลเลียมวอลตัน เพลง Emperor Waltz Emperor Waltz Op สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ประพันธ์โดยโยฮันสเตาที่สอง โจแฮนสตราอุส ไอ ไอ เพลง Music for the Royal Fireworks Music for the Royal Fireworks เอช ดับเบิลยู วี สามร้อยห้าสิบเอ็ด ประพันธ์โดยจอร์จฟรีดริกฮันเดล จอร์จ ฟรายเดริกฮันเดล และเพลง เสนาะเสียงสำเนียงสยาม ประพันธ์โดยศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ธรรมบุตรภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้ พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบแก่ หัวหน้าวงดุริยางค์ซิมโฟนีออเคสตรา ผู้แทนนักดนตรี ผู้ประพันธ์บทเพลงและวาทยากรสมควรแก่เวลา จึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ